เป็นอุทาหรณ์ ท่านผู้ชม เด็ก กินขนมปัง
อืม
แล้วติดคอ
ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะ ผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านนี้โพสต์ภาพ
ออกไหมลูกออกไหม
หญิงสาวท่านนี้พยายามจะเขย่าตัวเด็กน้อยที่กินขนมปังเข้าไปแล้วเกิดติดคอ
โซเฟียเอาน้องอย่าไปใกล้น้อง
อืม
ออกไหมลูก เรียกเรียกรถพยาบาลยัง โอ้ย เออเขายังช่วยแล้ว
ทำไมรถกู้ภัยมาช้าจัง
โซเฟียกอดน้องไว้แล้วเฟิร์สของอยู่ไหนของอยู่ไหน
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
หายใจ
เสียงรถมาแล้วเนี่ย เนี่ยเคลียร์รถเลยเนี่ยเคลียร์เคลียร์รถให้ ไอ้นี่เลยเขาจะได้มาเร็วๆ
โอ้ยลูกเป็นยังไงน่ะอ่อนเหรอ
โอ้
โอ้ยลูก
นั่นน่ะเขาเริ่มจะออกมามั่งแล้วน่ะ
หนูเป็นยังไงลูก
เขามาแล้วค่ะเลยไปเลย
มาเลยมาเลย เอาเอาน้องขึ้นรถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอหมอค่ะจะทำได้ไอ้น้องบอกหมอด้วยเออ
จะเป็นลม
อันนี้นี่นี่
โซเฟียไปจับรถน้อง เราจะเอามาทางนี้มันจะงับเอาไปนู่นเอาไปนู่น โอ้ขนมติดคอ น้องกินขนมขนมติดคอ แม่ยุกำลังช่วย ซี พี อาร์ น้องเขาอยู่ นี่นะมันก็วิ่งตามอยู่ก็วิ่งตาม
นั่นแหละฮะ มีการอัปเดตว่ารถพยาบาลนำส่งถึงมือหมอ ล่าสุดอาการเด็กปลอดภัยแล้วนะครับ
อืม
ขณะที่หญิงคนที่ว่านี้มีข้อมูลว่าเธอเป็นผู้ช่วยพยาบาล
อืม
เรื่องอย่างนี้ บางทีเราต้องหาความรู้กันแล้ว
ค่ะ
บางทีเกิดเหตุขึ้นฉับพลันทันใด ขอให้น้องปลอดภัยนะฮะ เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับ